ตาแก่เดินมาคนแก่ เดินมาวนนี่รอบหนึ่งวนศาลรอบหนึ่ง ผมถามว่ามาทำอะไรก็ไม่พูด เดินมาบนศาลศาลปู่ดำรอบหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่พูดแต่พอ ผมถามว่าตามาทำอะไร
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชม
แกพูดสี่เจ็ดแปด
สู่เข้าช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานในเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้ เราเดินทางมาถาม อาจารย์จรวดหรือช่างจรวดนะครับฝันดีมากงวดนี้นะฝันว่า ปู่บอกเลข ปู่ให้เลขสามตัวสองตัวนะครับบอกเลขเลยนะครับตะโกน บอกเลขเสร็จก็หายไปเลยนะครับ เรามาดูฟังความฝันอาจารย์จรวดหรือช่างจรวดด้วยกันนะครับ ปู่มาบอกเลขแล้วสองตัวสามตัวงวดนี้น่าจะเฮงเฮงปังๆนะครับ ตามไปฟังพร้อม ๆ กันเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์จรวดช่างจรวดนะครับ
เจอกันอีกแล้ว
วันนี้มาตาม
ความฝัน
ความฝันนะครับ
งวดที่แล้วปล่อยหนึ่งหนึ่ง
เลขเบิ้ล
ชอบเลขเบิ้ลแต่ออกทีซี ก็ซื้อสองสองสามสามทีซีว่าแต่ชอบหนึ่งแล้วก็ปล่อยหนึ่งห้า
ครับ
ปล่อยแปดหนึ่งห้าได้งวดที่แล้วออกลาว เช้าออกลาว <laughs> มีคนถูกถูกลาว แต่ปูงดำมีคนมาถูกเซียมซีอยู่มาจากภูเก็ตวะ มางานบุญเสียงเซียมซีได้สี่สี่
ครับแล้วงวดนี้นะ
สี่ศูนย์สี่ ครับ
งวดนี้เป็นไงบ้างงวดนี้
วันนี้ฝันฝันวันพระนั่น
ครับ
ฝันโอ้มันหลายวันแล้วสามสี่วันแล้ว ก็เขาได้ได้มาถ่ายแล้วถ่ายทำแล้ว
ลองเล่า ลองเล่าความฝันให้ฟังนิดหนึ่งครับฝันว่าจังไง
เล่าผมเล่าวันนั้นเล่าความฝันให้ให้ฟัง แต่คนที่ตีความฝันผมแม่นอ่ะ คนมีฝันอ่ะ ช่องน้องคนมีฝันบ้างที่เขาเคยถ่ายแล้วแม่น
อืม
เมื่อวานเขาก็มาถามก็เลยเล่าเล่าความฝันให้เขาฟัง ว่า วันที่ผมเอา พระปู่ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองไผ่อะแล้วเอามาที่นี่ เอามาแล้ว แต่ทีนี้ พอมา คือ เอฟ ซี อ่ะก็บอกว่าเขาจะมามาเขาเรียกว่าจะเอามากลางเดือนนี้แหละ แต่ เจ้าภาพก็บอกว่าเขาจะมามกรา แต่ถ้ามาเดือนนี้เอามาวางเฉยๆแต่ถ้ามามกราอยากได้แห่มาจากนู่นนะแห่มาจากสี่แยกมันจะดู ดูคลึกครื้น
ครับ
ก็เลยมานอนฝัน ฝันว่ามีชายมีตาแก่มาเดินมานี่แหละมาผมเหมือนกับเป็นความฝันนะผมก็เดินเล่นแถวนี้มา มันโจงกระเบนอ่ะตาแก่เดินมาคนแก่ เดินมาวนนี่รอบหนึ่งวนศาลรอบหนึ่ง ผมถามว่ามาทำอะไรก็ไม่พูด เดินมาบนศาลศาลปู่ดำรอบหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่พูดแต่พอ ผมถามว่าตามาทำอะไร แกพูดสี่เจ็ดแปด ทีนี้ผมว่าผมก็ว่าเลขอะไรให้เลขหรือเปล่าผมก็ฟังไม่ชัด แกบอกว่าเจ็ดห้า แล้วพอหันอีกทีมาแกก็หายไปเลย
อ๋อ
ผมแต่ว่าถ้า ก็คือแกพูดแค่นี้พูดคือเหมือนเดินมาถามเดินมาเดินวนรอบศาลรอบหนึ่งเลย แต่ว่าคนมีฝันน่ะ มันเคยมีที่ประวัติที่เขา เขาเคยมาถามความฝันผมแล้วเขาก็ตีถูกนะ มีตีหกศูนย์ถูกตอนนั้น ที่ฝันว่ามีพราหมณ์มาเก้าเดินบน ก็ตีเก้าศูนย์หกศูนย์แล้วก็ออกหกศูนย์ แล้วก็มาตีรถไถรอบหนึ่งตอนนั้นที่คลิปที่ตีช่องพี่พันธ์ด้วยแหละ
ครับ
ขุมทรัพย์พญานาคที่มาตีกับมณีชาแนลแหละที่มาถ่ายว่าความฝัน นั่นตีคนมีฝันก็มาตีด้วยกัน ตีได้เลขสองสี่สี่สองอ่ะแล้วก็ออก เผอิญในความฝันเมื่อ เมื่อ วันพระที่แล้วอ่ะ ว่าปู่มาแล้วว่าปู่ออกพรรษามาอยู่นี่แล้วแหละ แต่นี่ช่วง ที่ที่ผมถ่ายทำเมื่อวานที่บอกเลขฝันคนมีฝันเขามาตีให้ แต่อยู่ในคลิปดีๆอ่ะมีควันสีขาวพุ่งขึ้นจากข้างหลังผมเลย ถ้าดูในคลิป เมื่อวานนะ นี่เขาก็เลยตีว่า ถ้าเดินรอบอ่ะคนแก่แก่ก็คือเก้า เดินหนึ่งรอบ มันเป็นศูนย์
เป็นศูนย์วน
วนแล้วก็หนึ่ง
ศูนย์ หนึ่งคน
ครับผมก็เลยว่าเอ๊ะถ้าถ้างั้นก็ หรือจะมาเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งนี่เลขสามหรือเปล่าผมว่ามันมีสิทธิ์มานะ ครับเพราะว่า ถ้าตีอย่างนี้ทีไรถ้าถ้ามีความฝันเกี่ยวกับนี้แล้วมีคนมาช่วยตีอ่ะ ถ้าผมตีคนเดียวอาจจะไม่เข้า
ครับ เอฟซีช่วยตีช่วยตีเอาก็แล้วกันนะครับ
<coughs> ถ้ามา ช่วยตี
ช่วยตีกันด้วยครับ
ก็มีคนแก่
คอมเมนต์มาตีให้อะไรนะครับ
ครับ
แต่แต่คนแก่นี่ก็บอกเป็นตัวเลขอยู่แล้วใช่ไหมคะ
บอกเป็นตัวเลขคือพูดเลยว่า สี่เจ็ดแปด แต่ผมได้ยินไม่ชัดเหมือนได้ยินไอ้ข้างหลังไม่ชัดได้ยินว่าสี่เจ็ดแต่นี่พอมันบอกว่า พูดว่าสี่เจ็ดแปดแล้วถามว่าเลขอะไรนะ เจ็ดห้า พอจะหันหันมาที่แล้วหันจะจะไปถามอีกที่หนึ่งว่า แน่นอนใช่ไหมหายไปเลย
หายไปเลย
อันนี้คือคนแก่บอกเนาะ
คนแก่มาบอก
ค่ะแล้วก็ช่างจรวดก็จะตีเป็นความฝันที่ว่าคนแก่เดินบนเนาะ
คนแก่โจงกระเบน เดินเดินวน ก็เลยตีเป็นเป็นเก้าศูนย์หนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งสี่เจ็ดแปดกับเจ็ดห้า
ค่ะ
ที่แกพูดตอนหลัง ครับ
เขียนไว้หรือยังเนาะค่ะตอนนี้
เขียนเขียนไว้แล้ว
ขอดูเลยครับ
อันนี้งวดที่แล้วได้ที่ปล่อย ที่อะไรที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ไปออกลาวหมดเลยขอโทษ เอฟ ซี ด้วย ก็มีคนถูกอยู่แต่ว่าถูก
โอไปก่อนอืม
ละ ครับนี่ครับ
ในเลขนะครับพอไม่เยอะนะครับวงกลมนะครับ
เก้าศูนย์หนึ่งกับเก้าหนึ่งอันนี้คือ คนแก่ได้เดินวนรอบหนึ่งแล้วก็เนี่ยเดินวนรอบหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหรือเก้าหนึ่งศูนย์หรือว่า แต่ถ้าผมชอบชอบเก้าหนึ่งถ้าให้ผมแปลตี
ครับ
แต่เลขนี้เป็นเลขที่คนแก่บอก บอกแล้วก็หายไปเลย
สี่เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดห้า
ครับอันนี้เจ็ดหนึ่งเจ็ดเหมือนมาชี้ที่ศาลเราก็เลยเขียนกันไว้เฉยๆ ครับก็ถือถ้าเลข เลขไม่เยอะนะครับผม ครับแต่ถ้าผมชอบเม็ดเดียวก็ สามตัวเม็ดเดียวก็เก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าสองตัวเม็ดเดียวก็เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งที่วงกลมคือเลขชอบ
ครับ ครับ ชอบเพราะว่า
วงกลมเม็ดเดียวให้
ฝันที่ไรถ้ามีคนมาช่วยตีช่วยแปล มักเข้าผมจำได้นั้นที่พี่พันธ์ก็มาช่วยตีเรื่องรถไถนั่นเนาะ
เข้าเต็มๆเลยงวดก่อน
เข้าเต็มเต็มสี่สองเต็มเต็มไม่ได้กลับผมก็ได้มาสิบใบ แล้วไอ้เก้าเก้าศูนย์ที่ออกนั้นที่มาตีคนแก่ก็ได้ ได้สิบใบเหมือนกัน ถ้าผมชอบตัวไหนตัวนั้นก็จะซื้อซื้ออย่างละสิบใบ เป็นลอตเตอรี่ครับ
ครับ
เป็นความฝันเนาะ เป็นงวดนี้ครับผมว่า
ก็ เราความฝันอีกครั้งหนึ่งก็คือฝันว่า
คนแก่
คนแก่
ใส่ชุดขาวโจงกระเบน
ใส่ชุดขาวโจมโจงกระเบนแล้วก็เดินบน
เดินมาที่นี่เหมือนเดินเดินมาจากที่ใดหนึ่งแล้วก็เดินมาเดินมาไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก็ เดินวนรอบหนึ่ง แล้วก็มายืนอยู่นี่แล้วก็ชี้ชี้ที่ศาล
ชี้ที่ศาล
ครับ แล้วผมถามว่า เหมือนว่าได้เลขอะไร แกบอกว่าสี่เจ็ดแปด นี่มันในความฝันมันยินไม่ชัด ว่าเลขอะไรเจ็ดห้า นี่พอผมหันไปดูศาลแล้วหันมาดูแกคนแก่หายไปเลย
หายไปเลย
ครับ
ใช่ปูบอกปูมาบอกเลขให้โชค
บอกเลขหรือเปล่าเพราะว่า
ครับ
เมื่อวานที่เขามามาถ่ายคลิป กลางวันแสกๆมี ควันสีขาวลอย ข้างหลังผมเลย
อืม
เห็นเห็นในกล้องนะ
ในกล้องนะครับอันนี้เป็น
ครับ ก็จะเป็นมาให้จริงๆว่างวดนี้
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับน่าจะให้จริงๆแล้วเรื่องที่จะ
ครับ
อัญเชิญปูมาเนี่ยครับเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ช่วงเดือนไหนครับมีพอที่จะบอก
ตอนแรกว่าจะมาเดือนนี้ถ้าถ้ามาเดือนนี้ผมบอกว่าให้เอามาตั้งไว้เฉยๆแต่ว่าด้วยเจ้าภาพเขาบอกว่านัดประมาณเขาจะกลับมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประมาณวันมกรา แต่ถ้าเขามาผมก็อยากแห่มาลงมาแล้วแห่มาแล้วทำพิธีเลยมันจะสมบูรณ์กว่าเนาะแต่เรามันตั้งเฉยๆมันก็จะ
ครั้งเดียวจบ
ครั้งเดียวจบเลยทั้งนั้นมันจะกลายเป็นสองรอบ
มาตั้ง ครับเออใช่
ครับเพราะว่าอยากให้เจ้าภาพเขาได้ เป็นเจ้าภาพใหญ่เนาะ อยากให้เขาได้มาร่วมแห่ร่วมอะไรด้วยตามความคิดผมนะ แต่ถ้าเอามาตั้งเฉยๆถ้าเรายังไม่ทำพิธีก็จะ ทำการขออะไรไม่ได้เนาะถ้ายังไม่เรียกอะไรนะเบิก เปิดเนตรบอก
ครับใช่ถูก
ครับ
อย่าบวงสรวงบอก
ต้องหาครูบาอาจารย์
บอกกล่าวแล้วขอขอขมาเนาะ
ขอขมา
สรุปแล้วก็คือเดือนไหนนะครับที่จะแห่นะ
มกราเขาจับกลับมาจากต่างประเทศ
มกรา ปีใหม่
สวิตเซอร์แลนด์ปีใหม่
ปีใหม่พอดีนะครับทุกคนรอนะพิมพ์คำว่ารอด้วยนะครับ
พิมพ์คำว่ารอ
พิมพ์คำว่ารอคอยปู่องค์ดำจะ
ครับ
มีองค์ใหญ่
ใช่
แห่มาที่นี่นะครับ
ครับ
อาจจะแห่มาจาก
แห่จากปากทางสองกิโล
ปากทาง
ครับ
แห่จากปากทางมาประมาณสักสองกิโลเนาะ
ประมาณสองกิโล
สองกิโลแล้วก็จะมาทำพิธีบวงสรวง
บวงสรวงเลยที่ว่าเอาวันเดียวจบไปเลย
ขอขมานะครับ
ครับ
ขอขมากินบวงสรวงใหญ่นะครับเจ้าภาพรอเจ้าภาพมาด้วย
ครับเราจะภาพให้เขามาเลยเพราะว่าถ้า
ในวันนั้นใคร
มันถ้าเราทำเอง
ครับในวันนั้นใครอยากมาเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภและ มาร่วมงานใหญ่ก็มาด้วยกันได้นะวัน
ครับ
เดือนมกราคม
มกราว่าเจ้าภาพเขาจะมาช่วย ปัจจัยด้วยอาจจะมีโรงทานโรงอะไรของเขานะ
อาจจะมีใครมาเป็นโรงทานก็เตรียมไว้นะครับช่วงปีใหม่ทำบุญปีใหม่ไปเลยนะครับ
ครับ ที่ใหม่พอดีประมาณนั้น ครับ
ครับอาจารย์จรวดหรือช่างจรวดเราก็จะเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้ศาลเอ้ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
เป็นองค์ใหญ่เป็นปูองค์ดำเนาะ
แต่ว่า ใหญ่ประมาณรูปรูปคนแหละเป็นกายเทพบุตร
เป็นกายเทพบุตรเนาะ
ครับสีสีดำปัดเงา
อ๋อ
ครับมือหนึ่งถือตรีศูลมือหนึ่งก็ประมาณชี้นิ้ว สวยสวยสง่าอยู่
ครับ
เหมือนคล้ายๆกัน
ก็พิมพ์คำว่ารอไว้นะทุกคน
ครับ
พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็จะมาไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ชมวันนั้นน่าจะมีเลข
เลขเด็ด
แน่นอนนะครับแต่
ครับ
ใช้เวลาน่าจะเดือนหนึ่งเดือนกว่านะมกรา
เดือนกว่ามกราเพราะว่าเราเจ้าภาพเขาผมทำเองโดยที่เจ้าภาพใหญ่เขาไม่ได้ทำด้วยก็จะ อะไรอยู่เนาะ
ครับต้อง
ครับ
อ่านเดี๋ยวโชว์เลขอีกครั้งหนึ่งนะก่อนที่จบนะครับคุณคนที่ยังดูไม่
ครับ ก็เอาเลขนี้ไปเสี่ยงไว้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย
งวดประจำวันที่
สิบหกพฤษภาคม ไม่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พฤศจิกายน ครับ
เนี่ยเลขนี้แคปเอาไว้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง เนี่ยเม็ดอันนี้สามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียว
แค่นี้เอง
ครับไม่เยอะ
เลขไม่เยอะนะครับ
เผื่อไม่แน่เนาะ ท่านอาจจะมาให้โชคให้ลาภ
ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่มีใครรู้
อ่าชัดชัดเต็มจอเลยอ่ะ
ครับ
ชัดขนาดนี้แล้วก็จะเอาอะไรอีกครับชัดมาก
เอาชัดแค่นี้แล้วครับ เอฟ ซี ไปแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
อ่าครับผมสุดท้ายนี้
ให้มีเงินเข้ากระเป๋าเยอะๆ
มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ
ฝาก เอฟ ซี ถ้าใครเข้ามาชมคลิปของขุมทรัพย์พญานาค
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วย
แล้วก็มานี่กดแชร์กดไลค์แล้วเข้าก็มา มาติดตามเยอะๆมาให้กำลังใจคนทั้งคนหาหวยทั้งคนให้หวยเลยครับมาแล้วก็เป็น
ครับ
กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเข้ามาดูเยอะๆบุญ
พี่น้องสาย สายบุญของพญานาคก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจสายบุญพญานาคนะครับ
ครับ กดแชร์ใช่ครับ กดแชร์ให้ด้วย
กดแชร์ให้ด้วยนะครับสายพญานาคสายหลวงปู่สวงเอสสายพญานาคโดยตรงนะครับ
ใช่หลวงปู่สวง ครับ
แล้วก็ช่างจรวดอาจารย์จรวดก็เป็นสายพญานาค
สายพญานาค
ก็เป็นญาติกันนะครับทุกคนเป็นญาติที่ทำด้วยกันเป็นสายเดียวกันนะครับ
ญาติธรรมด้วยกัน ครับ
ใครที่เป็นสายพญานาคเป็นสายความเชื่อเป็นสายที่ เนื้อ
ธรรมชาติ
เนื้อธรรมชาตินะครับเป็นความเชื่อไม่มีใครบังคับในเรื่องเชื่อของพญานาคมันเกิดขึ้นเองนะครับทุกคน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องเชื่อแต่ละคนมันเป็น เขาเรียกว่านานาจิตตังเนาะ
นานาจิตตังเป็นความเชื่อตน
ส่วนบุคคลนะครับ
ครับเชื่อแล้วบางคนเขาก็เจริญในที่การงานและมีโชคลาภ
ครับเขาเรียกว่าเชื่อแบบไม่ไม่ต้องบังคับนะครับ
ครับครับเชื่อไม่ต้องบังคับครับ
ไม่มีใครบังคับ นะครับเป็นไม่ต้องมีใครแบบ มาบังคับมาบอกมาหลอกให้เราเชื่อไม่ใช่นะครับ
ใช่
สายพญานาคเป็นเชื่อความบริสุทธิ์นะครับทุกคน
ครับ
และไม่ว่าจะสายพญานาคสายความเชื่อแบบนี้ก็คือหายากนะครับ
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะปูองค์ดำที่อาจารย์จรวดที่ท่านนับถือมาก็ทำมาจนตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ ทำ มีเลยตรงนี้ยังเป็นสระเป็นอะไรยังไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ตอนนี้มาถมที่เพื่อจะสร้างให้ปูอยู่นะครับตอนนี้ก็
ครับ
คือถ้าดูคลิปแต่แต่ต้นๆนะครับไม่มีอะไรแค่เล่าความฝันตอนนี้มี
มีเลย มี
ตามความฝันที่เป็นจริงแล้วนะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ ช่างจรวดหรืออาจารย์จรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะลำลากันไป
ครับผม
เอฟ ซี นะครับ
อำลา เอฟ ซี ครับรวยๆทุกท่านเด้อใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็
สา ขอให้รวยนะครับ
ประสบแต่ความโชคดีแล้วก็มีแต่รวยๆวันที่สิบหกก็สี่โมงเย็นเนาะ ให้ทุกคนยิ้มรับโชคด้วยกัน
ทรัพย์ยิ้มรับทรัพย์ด้วยกันครับ
ยิ้มรับทรัพย์ยิ้มรับโชค เอ๊ะเสียงเอือนเอ็กโคเลย
ครับอาสาธุสาธุ
สาธุ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ